สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะพบกันอีก section หนึ่งนะคะ เรื่องของการสอบถามอาหารที่คุณไม่ชอบนะคะ เมื่อ section ที่แล้วนะคะ เราถามเกี่ยวกับอาหารที่ชอบใช่ไหมคะ What food do you like? รอบนี้นะคะ section นี้เรามาดูสิ่งที่ไม่ชอบบ้างนะคะ เราใช้คำว่า do หรือคำว่า don't เรามาดูนะคะว่าหลักการใช้ใช้อย่างไรนะคะ มาดูกันนะคะ รูปแบบที่ 1 เหมือนเดิมค่ะ ประธานเป็นพหูพจน์นะคะพหูพจน์ประกอบไปด้วย I you we they หรือคนที่มีมากกว่าหนึ่งนะคะ คนสัตว์ สิ่งของนะคะ เราใช้ do บวกกับคำว่า not do not หรือตัวย่อของมันนะคะ เราเรียกว่า don't เด็กๆปลายทางคะ ออกเสียงพร้อมกันค่ะ don't don't เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาสร้างเป็นประโยคคำถามนะคะ ง่ายๆนิดเดียวค่ะ section ที่แล้วเราใช้คำว่า do section นี้เราเปลี่ยนค่ะ จาก do เป็น don't นะคะ เป็น What food don't I like? อาหารที่ฉันไม่ชอบคืออะไร แล้วถ้าจะเปลี่ยนเป็นอาหารที่คุณไม่ชอบเป็นอะไร เปลี่ยนจาก you เป็นอ๋อ sorry ค่ะ เปลี่ยนจาก I เป็น you พูดเต็มประโยคพร้อมกันค่ะ What food don't you like? What food don't you like? ถ้าต้องการทราบว่าอาหารที่พวกเราไม่ชอบคืออะไร แต่งเป็นประโยคภาษาอังกฤษพร้อมกันค่ะ What food don't we like? What food don't we like? ประธานเป็น they ค่ะ What food don't they like? What food don't they like? เวลาตอบนะคะ ตอบเหมือนเดิมค่ะ ประธานตัวไหนก็ตอบตัวเดิมนะคะ โดยมีกรณีพิเศษถ้าประธานเป็น I ตอบ you ประธานเป็น you ตอบ I นะคะ ก็จะเป็น I don't like You don't like. They don't like. We don't like. ง่ายไหมคะ ง่ายนิดเดียวนะคะพหูพจน์ใช้ don't เวลาตอบในคำตอบที่เป็นเชิงปฏิเสธนะคะ ก็เป็น don't like โอเคค่ะ มาดูรูปแบบที่2นะคะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์นะคะ รูปแบบที่2นะคะ ประธานเป็นเอกพจน์ เอกแปลว่า1คน สัตว์ หรือสิ่งของที่มีเท่ากับ1นะคะ he she it he เขาผู้ชาย she หล่อนผู้หญิง it แปลว่ามันใช้กับสัตว์และสิ่งของนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเป็นเอกพจน์หรือประธานที่คุณครูกล่าวมาเมื่อกี้ เด็กๆปลายทางอย่าลืมนะคะ เราใช้คำว่า does not does not หรือรูปย่อของมันนะคะ ออกเสียงพร้อมกันค่ะ doesn't doesn't ดูปาก teacher แล้วพูดตามนะคะ doesn't doesn't แต่งเป็นประโยคง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ เอาคำว่า doesn't เนี่ยมาวางหลังคำว่า food ในประโยคนะคะ เช่น อาหารที่เขาไม่ชอบคืออะไร เขาผู้ชายใช้ he เพราะฉะนั้นแต่งเป็นประโยคค่ะ What food doesn't he like? One more time. What food doesn't he like? ง่ายไหมคะ เวลาตอบค่ะ ถามด้วย he ก็ต้องตอบด้วย he ค่ะ ก็เป็น he doesn't like blah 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 นะคะ เด็กๆก็เติมคำลงไปนะคะ แล้วถ้าเปลี่ยนจากประธานที่แปลว่าเขาผู้ชายเป็นหล่อนผู้หญิงค่ะ เปลี่ยนจาก he เป็น she เด็กๆปลายทางคะ ตอบดังๆพร้อมกันที่ชื่นใจนะคะ What food doesn't she like? One more time. What food doesn't she like? เวลาตอบค่ะ She doesn't like. She doesn't like. โอเค และประโยคสุดท้ายถ้าต้องการตั้งประโยคคำถามโดยใช้ประธานที่เป็น it เพราะเราต้องสื่อถึงคนสัตว์สิ่งของที่มีเท่ากับ1เนาะเราก็เปลี่ยนประโยคเลยค่ะ What food doesn't it like? What food doesn't it like? เวลาตอบค่ะ It doesn't like. It doesn't like.
ง่ายไหมคะจำไม่ง่ายเลย เอกพจน์เท่ากับ 1 เท่ากับ 1 เอกพจน์ ประธานเอกพจน์เราใช้ doesn't มาช่วยนะคะ และคำว่า like ที่ตามหลัง doesn't ห้ามมี s นะคะ มาดูรูปแบบตัวอย่างนะคะ ไปพร้อมๆกันเลย ดูเลยเด็กๆดูนะคะ แล้วก็ออกเสียงตาม teacher นะคะ Repeat after me. What food don't you like? What food don't you like? One more time. เก่งมากค่ะ Very good. What food don't you like? ถาม you ตอบ I ค่ะ ตอบพร้อมกันค่ะ I don't like pizza. I don't like pizza. เก่งมากค่ะ ดูตัวต่อไปเลยค่ะ What food don't we like? What food don't we like? เวลาตอบค่ะ We don't like sticky rice. We don't like sticky rice. ง่ายไหมคะ ถามด้วย we ตอบ we นะคะ we ใช้ don't หรือ doesn't คะ Don't. Very good. โอเคค่ะเด็กๆปลายทางคะข้อนี้ง่ายมากเลย อ่านประโยคคำถามพร้อมกันดังๆค่ะ One, two, go. What food don't they like? What food don't they like? เวลาตอบค่ะ ถาม they ก็ต้องตอบ they อ่ะ They don't like rice. They don't like rice. พวกเขาไม่ชอบข้าวสวยง่ายมากเลยนะคะ หลักการนี้ง่ายนะคะ เวลาสร้างประโยคคำถามแล้วก็ตอบนะคะ เราจะต้องตอบให้สัมพันธ์โดยการตอบเรียงประโยคนะคะ ตอบทวนประโยคเลยว่าเขาถามว่าอะไรนะคะมาดูตัวประโยคต่อไปนะคะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์เนาะ มาดู What food doesn't he like? What food doesn't he like? ประธานเป็น he ค่ะ ตอบพร้อมกันค่ะเด็กๆปลายทาง He doesn't like green curry. He doesn't like green curry. Very good. เก่งมากเลยเห็นไหม เราทวนประโยคเลยใช่ไหมคะ เขาบอกว่า doesn't he like หนูก็ทวนประโยคเอาประธานขึ้นมาก่อน ประธานในประโยคคือ he ตามด้วย verb ช่วยคือ verb to do เนาะ ก็เป็น doesn't ตามด้วย like ก็เป็น he doesn't like green curry. โอเค เดี๋ยวประโยคต่อไปนะคะเด็กๆไปทางช่วยกันทำมาหากินค่ะ ดูพร้อมกันเลยค่ะ ออกเสียง one two go. What food doesn't he like? What food doesn't he like? He doesn't like noodle.
He doesn't like noodle. เก่งมากเลยนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆปลายทาง ง่ายไหมลูก ถาม doesn't he like ก็ตอบ he doesn't like ตามด้วยสิ่งที่เขาไม่ชอบนะคะ ดูตัวอย่างต่อไปค่ะ One two go. What food doesn't she like? She doesn't like fried egg. She doesn't like fried egg. ง่ายไหมคะ ถาม doesn't she like เวลาตอบทวนประโยคค่ะ She doesn't like fried egg. โอเค ตอนนี้เด็กๆ พร้อมที่จะลองทดสอบตัวเองหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาฝึกตอบคำถามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Number one, what food don't you like? What food don't you like? ถาม you ตอบ ถาม you ตอบ I ถาม you ตอบ I don't like. I don't like fried chicken. Very good. ประโยคนี้นะคะ What food don't they like? What food don't they like? คำตอบคืออะไรคะเด็กๆปลายทางตอบดังๆ ให้คุณครูชื่นใจ One two go. Well done. Very good. เก่งมากเลยค่ะ They don't like French fry. They don't like French fries. Very good. ชื่นใจมากเลย เด็กๆตอบกัน อ่ะ มาดู What food don't they like? What food don't they like? เด็กๆตอบพร้อมกันเลยค่ะ One two go. Very good. They don't like orange juice. They don't like orange juice. Very good. What food don't we like? What food don't we like? We don't like blah blah blah. Tick tock, tick tock. Very good. Full sentence ค่ะ ตอบเต็มประโยคพร้อมกันค่ะ We don't like sandwich. We don't like sandwich. Very good. ภูมิใจมากเลยค่ะ เด็กๆ ตอบได้คล่องเลยนะคะ มาดูตัวต่อไปค่ะ What food does he like? What food does he like?
He likes coffee. Yeah. ถ้าต้องการทำให้เป็นประโยคที่เขาไม่ชอบล่ะคะ เปลี่ยนจาก does เป็นอะไรนะลูก What food doesn't he like? He doesn't like. Very good. กาแฟเราเรียกว่า coffee ก็จะเป็น he doesn't like coffee. Okay. ดูประโยคนี้นะคะ เด็กๆช่วยกันออกเสียงพร้อมกันเลยนะคะ ประโยคคำถามค่ะ What food doesn't she like? What food doesn't she like? She doesn't like. คำตอบคืออะไรคะ Very good. เอาให้มันเต็มประโยคพร้อมกันค่ะ She doesn't like milk. She doesn't like milk. โอเค มาดูตัวต่อไปนะคะ เด็กๆสังเกตประโยคคำถามนะคะ Mary แล้วก็ Jane Mary คนที่ 1 Jane คนที่ 2 นะคะ What food don't Mary and Jane like? ประธานเป็นพหูพจน์เลยใช้ don't ก็จะตอบเป็น Mary and Jane don't like blah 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 เด็กๆลองตอบพร้อมกันให้คุณครูชื่นใจนะคะ One, two, go. Mary and Jane don't like fried chicken. Mary and Jane don't like fried chicken. Very good. เก่งมากค่ะ What food don't your teachers like? What food don't your teachers like? อาหารที่ teacher ก็คือคุณครูของพวกเราเนี่ยไม่ชอบเด็กๆสังเกตนะทำไม teacher เติม s เพราะ teacher มากกว่า1คนเนาะเป็นพหูพจน์เราก็เลยใช้ don't like ห้ามตอบว่า doesn't like นะคะ ตอบพร้อมกันค่ะลูกเต็มประโยคเลย One, two, go. My teachers don't like fried rice. My teachers don't like fried rice. อ้าวเมื่อกี้กินข้าวไปแล้ว มาดูเครื่องดื่มกันนะคะ What food doesn't David like? What food doesn't David like? ทวนคำถามเลยค่ะ David doesn't like คำตอบอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอกDavid doesn't like apple juice. David doesn't like apple juice. ง่ายไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะลูก อีกหนึ่งตัวอย่างเนาะ What food doesn't your father like? What food doesn't your father like?
Father คือใครลูก คือคุณพ่อใช่ไหมคะ สังเกตว่าคุณพ่อในประโยคนี้เติม s ไหมคะ ไม่เติมมีคุณพ่อแค่หนึ่งคนนะลูกนะ มีแค่หนึ่งคนเราก็เลยไม่ใช้คำว่า don't นะคะ เราเลยใช้คำว่า doesn't เพราะประธานเป็นเอกพจน์นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาตอบนะคะ เขาถามว่า doesn't your father like หนูทวนประโยคเลยค่ะ เป็นถาม your ตอบ my. My father doesn't like. My father doesn't like ตามด้วยคำตอบค่ะ คืออะไรคะลูกกาแฟภาษาอังกฤษเรียกว่า coffee เพราะฉะนั้นเด็กๆลองพูดเต็มประโยคอีกครั้งหนึ่งค่ะ One, two, go. My father doesn't like coffee. My father doesn't like coffee. What food don't you like? What food don't you like? ถาม you ตอบ ถาม you ตอบ I ถาม you ตอบ I. I don't like. I don't like fried chicken. Very good. ประโยคนี้นะคะ What food don't they like? What food don't they like? คำตอบคืออะไรคะเด็กๆปลายทางตอบดังๆ ให้คุณครูชื่นใจ One, two, go. Well done. Very good. เก่งมากเลยค่ะ They don't like French fry. They don't like French fries. Very good. ชื่นใจมากเลย เด็กๆตอบกัน อ่ะ มาดู What food don't they like? What food don't they like? เด็กๆตอบพร้อมกันเลยค่ะ One, two, go. Very good. They don't like orange juice. They don't like orange juice. Very good. What food don't we like? What food don't we like? We don't like blah blah blah. Tick tock, tick tock. Very good. Full sentence ค่ะ ตอบเต็มประโยคพร้อมกันค่ะ We don't like sandwich. We don't like sandwich. Very good. ภูมิใจมากเลยค่ะ เด็กๆ ตอบได้คล่องเลยนะคะ มาดูตัวต่อไปค่ะ What food does he like? What food does he like?
He likes coffee. Yeah. ถ้าต้องการทำให้เป็นประโยคที่เขาไม่ชอบล่ะคะ เปลี่ยนจาก does เป็นอะไรนะลูก What food doesn't he like? He doesn't like. Very good. กาแฟเราเรียกว่า coffee ก็จะเป็น he doesn't like coffee. Okay. ดูประโยคนี้นะคะ เด็กๆช่วยกันออกเสียงพร้อมกันเลยนะคะ ประโยคคำถามค่ะ What food doesn't she like? What food doesn't she like? She doesn't like. คำตอบคืออะไรคะ Very good. เอาให้มันเต็มประโยคพร้อมกันค่ะ She doesn't like milk. She doesn't like milk. What food don't your teachers like? What food don't your teachers like? อาหารที่ teacher ก็คือคุณครูของพวกเราเนี่ยไม่ชอบเด็กๆสังเกตนะทำไม teacher เติม s เพราะ teacher มากกว่าหนึ่งคนเนาะเป็นพหูพจน์เราก็เลยใช้ don't like ห้ามตอบว่า doesn't like นะคะ ตอบพร้อมกันค่ะลูกเต็มประโยคเลย one two go. My teachers don't like fried rice. My teachers don't like fried rice. เมื่อกี้กินข้าวไปแล้ว มาดูเครื่องดื่มกันนะคะ What food doesn't David like? What food doesn't David like? ทวนคำถามเลยค่ะ David doesn't like คำตอบอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอกDavid doesn't like apple juice. David doesn't like apple juice. โอเค เมื่อกี้เราดูวิธีการสร้างประโยคมาหมดแล้ว รู้ตัวอย่าง รู้หลักการทำ รู้หลักการสร้างประโยค หลักการตอบ เรามาทดสอบตัวเองกันสักนิดนึงนะคะอ่ะ มาดูข้อที่ 1 ค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยัง เด็กๆเตรียม เตรียมเลย ตั้งสมาธิใจจดจ่อนะคะ Number one พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะคะ What food blah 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 you like? What food blah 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 you like?
โอเค คำตอบของมันก็คือ What food don't you like? เก่งมากเลยลูก เราใช้ don't เพราะว่าประธานเป็น you ประธานเป็น you ที่แปลว่าคุณเป็นพหูพจน์ถูกไหมคะมาดูข้อที่ 2 ค่ะ number two What food blah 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 she like? What food blah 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 she like? เก่งมากเลยลูก มาดูพร้อมกันเลยนะคะคำตอบก็คือ What food doesn't she like? ประธานเป็น she เราใช้ doesn't เป็นเอกพจน์นะคะ ใช้ doesn't นะคะ ต่อไปค่ะ number three ค่ะ One to go. What food blah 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 we like? What food blah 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 we like? คำตอบคือ don't นะคะ ก็จะเป็น What food don't we like? นะคะ ต่อไปค่ะ number four He blah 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 pizza. He blah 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 pizza. เขาผู้ชายค่ะ คำตอบนะคะคำตอบก็คือ He doesn't like pizza. เก่งมากเลยค่ะมาดูข้อที่ 5 กันนะคะ They blah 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 fried chicken. They blah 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 fried chicken. คำตอบคือ don't like ถูกต้องค่ะ ก็จะเป็นเต็มประโยคว่า They don't like fried chicken. โอ้ย5ข้อแล้วเป็นยังไงบ้างลูก ง่ายไหมลูก ง่ายมากเลยเนาะ เดี๋ยวเราดูกันอีกนิดนึงนะคะ ดูว่าเราเข้าใจเป๊ะ 100%หรือยังนะคะ มาดูข้อที่ 6 ค่ะ What food blah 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 our dogs like? What food blah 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 our dogs like? Keyword นิดนึง our dogs เติม s นะ ห้ามลืมนะคำตอบก็คือคำว่า don't เพราะว่าประธานเป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะ มีสุนัขหลายตัวนะจ๊ะ ห้ามลืมนะคะมาดู number seven ข้อที่ 7 ค่ะ What food blah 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 Lisa like? What food blah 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 Lisa like?
เก่งมากนะคะคำตอบของมันคือ doesn't เพราะว่าลิซ่ามี 1 คนเป็นเอกพจน์นะคะ ก็จะเป็น What food doesn't Lisa like? Number 8 What food blah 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 Tony and John like? What food blah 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 Tony and John like? คำตอบก็คือ don't เก่งมากนะคะคำตอบคือ don't เพราะว่ามีโทนี่1คน จอห์นคนที่2เป็นพหูพจน์นะคะใช้ don't ข้อที่ 9 ค่ะ My friends blah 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 sandwich. My friends blah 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 sandwich. คำตอบนะคะก็คือ my friends don't like sandwich สังเกตนะคะเราใช้ don't like เพราะว่า my friends เติม s มีมากกว่า1นะคะเป็นพหูพจน์นะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 10 ค่ะ You and me คุณและฉันมีมากกว่า1เนาะเพราะฉะนั้นตอบพร้อมกันเลยค่ะใช้ don't. Very good. You and me don't like fried egg. โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับการถามสิ่งที่เราไม่ชอบนะคะ เราใช้คำว่า don't กับคำว่า doesn't มาช่วยนะคะ โดยมีหลัก 2 ข้อง่ายๆนะคะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์นะคะ เราใช้ doesn't มาช่วย ถ้าประธานเป็นเอกพหูพจน์นะคะ เราใช้ don't มาช่วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ